ข้อที่ 3 ค่ะ ถ้าคุณจะเป็นผู้หญิงนะคะ ที่รวยคุณขาดข้อนี้ไม่ได้เลยค่ะ คุณต้องมีการเรียนรู้ตลอดเวลาค่ะ และเป็นการเรียนรู้แบบจุ่มตัว 100% คือถ้าคุณอยากรู้เรื่องไหนอ่ะคุณต้องเอาตัวของคุณเข้าไปจุ่มตัวกับความรู้ในเรื่องนั้น 100% หาหนังสือมาอ่านสินะคะ หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตสิยุค 5G แบบเนี้ยมันจะต้องทำยังไงหรอ อสังหาริมทรัพย์คืออะไร หาข้อมูลค่ะ และคุณต้องผ่านกระบวนการเรียนรู้ ห้ามลงทุนก่อนเรียนรู้เด็ดขาดนะคะ เพราะอะไร เพราะมันจะทำให้คุณพลาดได้มากกว่าคุณจะสำเร็จค่ะ ในวันนี้กว่าที่พี่ส้มนะคะ จะสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้พี่ผ่านกระบวนการเรียนรู้มานับครั้งไม่ถ้วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ตัวเองไปลองล้มเหลวมาแล้วนะคะ เป็นการเรียนรู้ผ่านการอ่านหนังสือ เป็นการเรียนรู้ผ่านการเรียนคอร์สออนไลน์ ทุกวันนี้พี่ส้มยังเรียนอยู่เลยอะค่ะทุกคน เห็นไหมเราต้องห้ามหยุดเรียนรู้ บางคนบอกว่าพี่คะ แต่ว่าหนูมีลูกมีผัวแล้วอะค่ะ หนูไม่ต้องทำอะไรแล้วได้ไหมคะ หนูก็คือแบบว่าชีวิตหนูพอแล้ว เพราะว่าลูกก็มีผัวหนูก็มีแล้วค่ะ ไม่ได้นะคะ คุณห้ามหยุดเรียนรู้ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหยุดเรียนรู้ คนอื่นเขาจะแซงคุณไปข้างหน้าแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถึงแม้คุณจะมีลูก ถึงแม้คุณจะมีสามีแล้ว คุณก็ต้องเติมความรู้ให้กับตัวเองอยู่เสมอค่ะ เพื่อที่คุณจะได้เป็นผู้หญิงที่มีคุณค่า เวลาคุณได้ความรู้ คุณจะได้เอาความรู้ตรงนั้นมาบอกกับคู่ชีวิตของคุณได้ว่าเนี่ยฉันไปเรียนเรื่องนี้มา เฮ้ยเธอมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ คู่ชีวิตของเราก็จะได้เป็นไงคะ คือเขาเรียกว่า ค่าเฉลี่ยมันจะยกขึ้นอะคือจากปกติสมมติค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 5 พอเราเอาความรู้มาเติมให้คู่ชีวิตเรา ค่าเฉลี่ยมันจะยกขึ้นเป็น 7 เป็น 8 เป็น 9 เป็น 10 แล้วความสำเร็จมันจะหนีไปไหนได้คะ ถูกไหมในเมื่อเราจุ่มตัวในการเรียนรู้ คุณอยากเรียนรู้เรื่องอะไร คุณต้องเอาตัวคุณเองไปจุ่มตัวในเรื่องนั้น แล้วจุ่มตัวแบบ 100% ด้วยนะส้มเคยเห็นหลายคนละอ่ะลงไปก่อน ลงคอร์สไปก่อน ลงคอร์สไปก่อนนะคะ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เรียน การเรียนรู้จะเกิดขึ้นนะคะ มันมีอยู่ 2 วิธีนะคะ 1 คือการเรียนรู้แบบ active 2 คือการเรียนรู้แบบ passive มันเป็นยังไงรู้ไหมเดี๋ยวจะสอนให้ฟังนะคะ การเรียนรู้แบบ passive คือแบบนี้ค่ะ เหมือนที่พวกเรามานั่งฟังพี่ส้มเนี่ยเฮ้ยฟังพี่ส้มมันมันดีเนาะเฮ้ยพี่ส้มพูดมันสนุกจังเลยอะโอ้ยฟังแล้วเหมือนได้ความรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ การเรียนรู้แบบ passive คือคุณฟังอย่างเดียว คุณฟังอย่างเดียวเหมือนคุณอ่านหนังสืออะค่ะ อ่านไปโอ้โหโอ้โหได้แรงบันดาลใจนะคะ การฟังแบบ passive นะคะ เป็นการฟังแบบ passive เนาะ การฟังหรือการเรียนรู้แบบ passive เนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยค่ะ ได้ความรู้จริงๆ แค่ 0-50% นะ คือพูดง่ายๆคือคุณจะเข้าใจไม่ได้ลึกมากพอค่ะ เพราะมันผ่านแค่กระบวนการฟังด้านเดียว เป็นการเรียนจากการฟังแบบเดียว แต่ถ้าคุณเรียนแบบ active active คือยังไงรู้ไหมฟังเสร็จปุ๊บ เอาสิ่งที่พี่ส้มฟังตัวนี้ค่ะ ไปลองลงมือปฏิบัติเลย อ๋อ พี่ส้มมันบอกว่าให้เช็คเครดิตบูโรเหรอ งั้นเดี๋ยวเช็คเครดิตบูโรลองเอามาคิดดูซิว่าเรามีหนี้ดีกี่ตัวหนี้เสียกี่ตัว แบบนี้แหละค่ะ ที่เขาเรียกว่าการเรียนแบบ active คุณฟังเสร็จคุณเอาไปปฏิบัติตาม แบบนี้คุณจะได้ประสิทธิภาพในการเรียน 50% ถึง 100% เลย เพราะฉะนั้นในวันนี้ที่หลายๆ คนมันแตกต่างกันนะคะ เพราะคนส่วนใหญ่เรียนแบบ passive ค่ะ คือเรียนแบบว่าฟังฟังไปนะคะฟังกล่อมหูไปอ่ะกรอกหูฉันเข้ามา ตอนฟังก็รู้สึกไฟลุกอยู่ดีๆ พอเลิกฟังแล้วไฟหายไปไหนวะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าคุณเรียนแบบ active เมื่อไหร่ คุณฟัง คุณเอาไปลงมือทำคุณฟัง คุณเอาไปลงมือทำแบบนี้ประสิทธิภาพมันจะสูงกว่านะคะ เคลียร์ไหมคะนะเนี่ยเห็นไหมมีหลายคนบอกหนูชอบฟังเฉยๆไม่ได้นะคะ การฟังเฉยๆมันจะเป็นการเรียนแบบ passive ประสิทธิภาพมันต่ำกว่าค่ะ เราต้องฟังแล้วหยิบมาทำให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากเรียนไลฟ์วันนี้เสร็จ ลองไปเช็คสถานะการเงินของตัวเองและของคนข้างๆ ดูซิว่าตอนนี้คุณกำลังสะสมหนี้ดีหนี้เสียกี่ตัว แล้วมีค่าใช้จ่ายเป็นยังไง คุณต้องเสียดอกเบี้ยยังไง ลองมาวิเคราะห์ดูนะคะ ข้อ 3 จบไปแล้วค่ะทุกคนเป็นไง การเรียนมี 2 แบบนะ คุณต้องพยายามเรียนแบบ active ให้ได้นะคะ